สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสวนผักกันอีกคลิปครับ คลิปนี้จะมาคุยถึงเรื่องปัจจัยขั้นพื้นฐาน ก่อนคิดที่จะเลี้ยงวัว จะเลี้ยงแบบต้นน้ำหรือกลางน้ำและปลายน้ำก็ดีครับ จึงได้หยิบยกมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมครับ พร้อมทั้งอัปเดตแม่วัวคลอดใหม่ได้ตัวเมียครับ ตัวนี้ผสมบราหมันครับ คุณผู้ชมได้ตัวเมียก็ถือว่าคุ้มค่า มาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชม ปัจจัยแรกที่สำคัญก็คือการตลาดครับ การตลาดก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยแรก ๆ ที่สำคัญที่เราต้องศึกษาเรียนรู้ครับว่า ตลาดต้องการของแบบไหนสินค้ายังไง แล้วเราค่อยมาปรับปรุงจากของที่เรามี เพื่อตอบโจทย์กับตลาด มันจะง่ายกว่าครับ แต่ถ้าเราผลิตสินค้าไม่ตรงตามความต้องการของตลาด โอกาสที่ฟาร์มของเราจะเติบโตก็เป็นไปได้ยากครับ สรุปให้เข้าใจง่าย ๆ ว่าตลาดคือตัวนำการผลิตครับ เมื่อเราผลิตสินค้าได้ตรงตามความต้องการของตลาดแล้ว คนที่ซื้อก็ซื้อในราคาที่เกษตรกรอยู่ได้ เมื่อตลาดพัฒนาเกษตรกรก็พัฒนาและอยู่ได้เช่นเดียวกันครับ และต่อมาคือปัจจัยที่2ครับ ปัจจัยที่2ก็สำคัญไม่ใช่น้อยเช่นกันครับ ปัจจัยที่2คือ การเลือกซื้อวัวและแหล่งที่มาของวัวที่เราจะซื้อมาขุนซื้อมาเลี้ยง และซื้อมาทำแม่พันธุ์ครับ การเลือกซื้อวัวที่จะนำเข้ามาเลี้ยงในคอกหรือในฟาร์มเรานั้น ควรคัดสรรวัวที่ดีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง และอายุได้ครับ การเลือกซื้อวัวที่ดีและไม่มีโรค ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราลดความเสี่ยงได้ตั้งแต่ต้นครับ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือหมอดูแลครับ หมอดูแลจะแนะนำแหล่งที่วัวที่เชื่อถือได้ ว่าแหล่งที่มานั้นจะไม่มีโรค เป็นการระมัดระวังเพื่อป้องกันไม่ให้โรคมาแพร่เชื้อในฟาร์มหรือในคอกเราได้ครับ วัวของแอดมินเองมีอยู่ 12 ตัวครับ เป็นการเลี้ยงแบบต้นน้ำ การเลี้ยงแบบต้นน้ำก็คือเลี้ยงขายลูก หรือว่าเลี้ยงโตเต็มวัยก็ปล่อยขายครับ การเลี้ยงแบบกลางน้ำก็คือเลี้ยงแบบโคขุน ขุนให้โตให้ใหญ่แล้วค่อยขาย และเลี้ยงแบบปลายน้ำก็คือ เลี้ยงหรือขุนไว้ชำแหละหรือแปรรูปขายส่งออกครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากพูดผิดพลาดประการใด เอสวนผักก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเอสวนผักด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ